และวันนี้ครับเราเดินทางมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เราจะมาท้าทายกันในเรื่องของมีดอรัญญิครับ วันนี้เราอยากจะท้าทายตีดาบแบบสมัยโบราณ เพื่อที่จะมา
ครับ
ตัดเหล็กเส้นครับอาจารย์
โอ้โห
รับไหมฮะ
รับครับอ้าวรับครับ
โอ้โห
ก็ลองทดลองดูว่าครับครับ
อาจารย์ครับ ฟันครับ
โอ
โว้ว้
ย เราจะฟันสามหุนเลยครับ
สามหุนเลย
ครับ
ฟันครับ